สวัสดีครับ ผมแพทจาก A-KLASS Auto นะครับสำหรับความสะดวกสบายในรถนะครับที่เป็นออปชันมาตรฐานในรุ่น Very Premium ก็ดี หรือรุ่น Elegance ก็ดีนะครับออปชันหลักๆ เหล่านี้เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของความสะดวกสบายในห้องโดยสารเป็นหลัก วันนี้ผมจะพาไปสาธิตนะฮะวิธีการใช้นะฮะไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านไฟฟ้านะครับเบาะที่สามารถเป็น Air Lumbar หก จุดนะฮะผมจะสาธิตให้ดูนะฮะ กล้อง สามร้อยหกสิบ รวมไปถึงการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายสำหรับจอ Android ในรุ่น Elegant Series ที่เป็นรุ่น top tier ของเรานะฮะ และฟีเจอร์ในรถระดับ Very Premium หรือ Elegant Series นะครับ ข้อดีของการมีผ้าม่านไฟฟ้าในรถเนี่ยมันทำให้รู้สึกได้ว่าการเก็บผ้าม่านกรณีที่เราไม่ใช้เนี่ยเราสามารถเก็บอยู่ในม้วนผ้าม่านได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในรุ่นการที่เบิ้ลผนังออกมาไม่ว่าเป็น Elegant Series หรือว่า Very Premium เนี่ยเรามีการเบิ้ลผนังออกมาเพื่อเก็บในส่วนของ roller นะฮะวิธีการใช้ผ้าม่านของเราเนี่ยเราใช้ปุ่มนะฮะจากตัวผนังเป็นตัว control ผ้าม่านอย่างคันนี้นะฮะเราสามารถกดผ้าม่านลงมานะฮะผ้าม่านเนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะเป็นผ้าม่านแบบ black out หรือ see through นะฮะขึ้นอยู่ความชอบของลูกค้าว่าอยากให้แสงเนี่ยผ่านเข้ามามากน้อยแค่ไหน แต่อย่างอย่างน้อยเนี่ยในความเป็น privacy นะฮะผ้าม่านแบบนี้มีความเป็น private พอสมควรนะฮะและข้อดีที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยคือการเก็บเข้าไว้ในม้วนเนี่ยมันจะไม่มีฝุ่นครับผ้าม่านแบบรางเนี่ยมันจะทำให้มีฝุ่นพอสมควรนะฮะถ้าเราไม่ได้ใช้นะฮะการเอาขึ้นเอาลงเนี่ยผ่านเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะฮะแค่ปุ่มปุ่มเดียวกดขึ้นผ้าม่านจะขึ้นแบบออโต้และทุกที่นั่งของเรานะฮะจะมีปุ่มแบบนี้ฮะให้สามารถเอาผ้าม่านขึ้นลงได้ด้วยรวมไปถึงประตูฝาท้ายก็จะมีผ้าม่านแบบไฟฟ้าด้วย ในรถระดับแบบพรีเมียมแบบนี้ฮะผมมองว่าที่พักเท้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้อยากใช้รองนั่งไฟฟ้าในตลอดเวลาที่เราเดินทางนะฮะเราเลยทำที่พักเท้าขึ้นมาเป็นที่พักเท้าแบบไฟฟ้า จะใช้ดึงมันก็กระไรอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเราสามารถ control ได้จากเบาะที่เรานั่งอยู่จะดีมาก เช่นสามารถกดปุ่มขึ้นนะฮะเพื่อที่เอาพักเท้าไฟฟ้าออกมาแบบนี้นะฮะสุดแล้วเราสามารถเอาเท้าขึ้นไปพักได้ เราสามารถเลื่อนเก้าอี้เข้ามานะฮะ นะฮะหรือถอยเก้าอี้ออกไปนะฮะเพื่อที่จะใช้งานในตัวของพักเท้าไฟฟ้าแบบนี้ได้ ในกรณีเราไม่ต้องการใช้แล้วเรากดปุ่มฮะเก็บที่พักเท้าไฟฟ้าแบบนี้นะฮะสะดวกสบายมากสำหรับรถในระดับพรีเมียมนะครับหนึ่ง comfort feature นะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเดินทางไกลเนี่ยรู้สึกอยากผ่อนคลาย เดินยิ่งเดินทางไกลมากเท่าไหร่เนี่ยถ้าเบาะเราสามารถที่จะมี Air Lumbar ได้เนี่ยมันจะดีมากแค่ไหนครับ อย่างคันนี้ในรุ่นพรีเมียมนะครับเรามีระบบ Air Lumbar Support บริเวณพนักพิงเบาะนะฮะเพียงเราแค่เข้าไปนั่งนะฮะแล้วกดปุ่มนะฮะ Air Lumbar ฮะกดปุ๊บนะฮะมันจะค่อยๆดันหลังเราออกมา คล้ายๆกับปุ่มดันหลังเบาะแต่เป็นไฟฟ้าเราวางด้วยกันทั้งหมด ข้างละสามตำแหน่งครับหนึ่ง สองและสามนะฮะแล้วสี่ ห้า หกทั้งหมดเป็นหกจุดด้วยกันนะฮะเราเพียงพิงลงไปฮะ พิงลงไปนะฮะแค่พิงเข้าไปเท่านั้นเองนะฮะ ตัว Air Lumbar เนี่ยจะทำงานอัตโนมัติเลยนะฮะรู้สึกว่ามีการดันหลังออกมาทำให้รู้สึกว่าเรามีหลังที่เราตึงๆอยู่เนี่ยก็รู้สึกผ่อนคลายมากๆนะครับเราพิงแล้วนั่งแบบสบายๆได้เลยนะฮะให้ปล่อยให้ Air Lumbar เนี่ยเขาทำงาน ระบบเบาะนวดหรือระบบ Air Lumbar แบบนี้ผมแนะนำว่าควรจะมีในรถระดับพรีเมียมครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมมองว่าคนที่ชอบเดินทางและชอบฟังเพลงเนี่ยเราได้ติดตั้งตัวจอ Kenwood นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นนี้นะฮะตัวจอ Kenwood รุ่นนี้เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay ได้ รวมไปถึงระบบ Android Auto ได้ผ่านตัวจอได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียบสายเหมือนในรถยุโรปทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยระบบ Apple CarPlay เนี่ยมันมีความจำเป็นในเรื่องของการที่เราจะใช้ Google Map ก็ดีครับหรือหลักๆเราใช้ Music ผ่านตัวมือถือที่เป็นระบบ iOS ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น iPad หรือ iPhone ก็ตามนะฮะ อีกฟังก์ชันที่สำคัญคือกล้อง สามหกศูนย์ฮะตัวนี้จะมีการบันทึกภาพและวิดีโอแบบเรียลไทม์นะครับการเข้าไปดูเนี่ยเราแตะกล้อง สามหกศูนย์นะฮะแตะที่รูปกล้องครับ เราจะเห็นภาพที่เขาบันทึกไว้สังเกตสีแดงนะฮะจุดแดงๆที่อยู่บริเวณมุมซ้ายนะฮะที่กระพริบอยู่นั่นหมายถึงตัวกล้องเนี่ยกำลังบันทึกอยู่นะฮะดังนั้นหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยเราสามารถดึงภาพจากแฟลชไดรฟ์เนี่ยที่เซฟเป็น เอ็ม พี อี จี โฟร์ เนี่ยเอาไปใช้งานได้นะครับช่วยในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุต่างๆเป็นหลักฐานต่างๆได้นะครับหากเราต้องการออกเราลากออกนะฮะกดแบบนี้นะครับเข้ามาที่หน้าจอหลักนะครับ อย่างเช่นเราจะเปลี่ยนเลนไปเลนขวาเราเปิดไฟเลี้ยวขวาเราจะเห็นภาพด้านขวาทั้งหมดนะครับและเป็นภาพที่คมชัดและเห็นได้จริงแบบนี้เลยนะครับ อีกกรณีหนึ่งครับเราเข้าเกียร์ถอยนะครับเราต้องการเห็นภาพด้านหลังครับ นะฮะก็จะมีความคมชัดและเห็นภาพ มุมกว้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาแบบ wide ครับ อีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับที่ A-KLASS มองว่าเป็นสิ่งสำคัญมากคือตัว Digital Mirror นะครับที่เราเลือกใช้ของแบรนด์ Mio ตัวนี้มีรับประกัน สาม ปีเคลมนะฮะตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นกล้อง Rear View ได้เพราะรถมีขนาดใหญ่เนี่ยเราอยากจะเห็นภาพด้านหลังตลอดเวลาเราเพียงแค่ติดตั้งกล้องตัวนี้เข้าไปนะลูกค้าก็จะเห็นภาพเวลาเราขับขี่ไปเนี่ยเราจะเห็นภาพด้านหลังเนี่ยขึ้นโชว์ตลอดเวลาว่ารถข้างหลังสิ่งกีดขวางต่างๆที่เราต้องการมองเราสามารถบันทึกไฟล์วิดีโอเป็นแบบ เอ็ม พี อี จี โฟร์ แบบ Premium หรือเป็น Plus ได้มีความคมชัดสามารถขยายซูมเห็นป้ายทะเบียนด้านหลังได้รุ่นนี้เลยครับกับ Premium Light Box Edition ที่เรามีการติดตั้งในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอุปกรณ์เทพๆที่รถระดับพรีเมียมควรจะมี